สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FuengFah IX นะคะ เย่ วันนี้ก็จะมากับการแกะพัสดุ อี พี ที่ สาม สี่ ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่ได้จำ เออ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแกะพัสดุ Shopee อีกแล้วก็เป็นเสื้อผ้าเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ทุกคนก็คือหมวก เราสั่งหมวกอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่า ชัว อ้าว ได้แล้ว เป็นหมวก H สีดำ นี่ และก็ หมวกสีขาว ได้ขาวและก็ดำนะคะ ลายเหมือนกันนะคะ ซึ่ง ก็ทรงดีนะ เดี๋ยวลองใส่ก่อน เอ้ย ทรงดีค่ะทุกคน ก็เกาๆชิคๆไปเลยนะคะ ทรงดีดู อ่า ไปตำกันได้น้อง เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้ว่าซื้อมาจากร้านไหนนะคะ นี่ ต่อไปก็จะเป็นถุงเสื้อผ้าแล้วนะคะทุกคน ซึ่งมีประมาณ ห้าชิ้นด้วยกันจากร้านเดียวกัน เดี๋ยวเราขึ้นร้านให้อีกเหมือนเดิมนะคะ เปิดมาแทบจะขำตัวเองซื้อแต่สีดำมาแม่ ชิ้นแรก ซึ่ง ก็คือเสื้อกั๊กที่แบบฮิตๆกัน ตอนนี้ก็ราคาก็ลงแล้วนะคะทุกคน ก่อนหน้าที่ฮิตๆกันก็คือแพงอยู่ อันนี้เราก็เลย ลองซื้อมาดู เพราะว่าเราก็ชอบใส่เสื้อกั๊กอยู่ นี่ อ่า เป็นไง ก็สวยดีนะ เดี๋ยวจะไปใส่ให้ดูกันนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้ โอ้ ชีชี อ่านว่าอะไร ชีชี ชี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  ตัวนี้ ตัวนี้ของแบรนด์นี้ค่ะ เราเคยซื้อไปแล้วจาก อี พี ก่อนนะคะทุกคน คือตัวนั้นจะเป็นสียีนอะทุกคน แต่ตัวนี้เป็นสีดำ แต่ตัวนั้นมันเป็นไซส์ M เราก็เลยอยากลองไซส์ S เพราะว่าตัวนั้นก็เหลืออยู่นะคะ แบบเอว เอวมันเหลือตอนแบบติดตะขอแล้ว ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะมีตะขอเอาไว้ติดรถเอว เดี๋ยวตัวนี้เราก็จะไปใส่ให้ดูเหมือนกันว่าเป็นยังไงนะคะทุกคน แต่ผ้าดีมาก ผ้าแบบใส่สบายเราเลยชอบอะทุกคน เป็นกางเกงแบบ ทรงกระบอกอะทรงขาใหญ่ๆ ไม่ใช่ขาเล็กๆ บอกไม่ถูก <laughs> ไม่ชำนาญ ต่อไปเลยนะคะ ว้าว ดูดี ของแบรนด์นี้อีกแล้ว เอ้าไม่ใช่ เอออันแบรนด์เดียวกัน CiCi เนี่ย ซี ไอ ซี ไอ ตัวนี้ เอ้า อ๋อ ไม่ใช่กางเกงทุกคน มันเป็นเสื้อกับกางเกง เออ เป็นชุดเซ็ต เฮ้ยเลิศ ผ้าดีแก แสงอีกแล้ว ผ้าดีแก เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดู อันนี้เป็นเสื้อนะคะ นี่ เป็น feel แบบเสื้ออะไรนะ สูท สูทแขนสั้นปะ ไม่รู้ว่าเรียกอะไร แต่ผ้ามันใส่สบายมากแน่นอน ทรงดีแกทรงดี เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดู ต่อไปที่มาคู่กันเลยก็จะเป็นกางเกงค่ะ สาว น้องก็จะเป็นกางเกงขายาวนะคะ นี่ก็เอาไว้ใส่คู่กับชุดนั้น เออเสื้อตัวนั้น มาด้วยกัน ผ้าลื่นๆนะทุกคน เป็นผ้าลื่นๆ บอกไม่ถูก แต่ว่าเป็นผ้าลื่นๆ เรา โอ้แสงอีกแล้ว ส่วนตัวเราแบบคิดว่าผ้านี้ไม่ได้แย่นะ เราชอบผ้าแบบนี้เหมือนกัน นี่แบบนี้ดูชัดๆ ชัดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นหัวยางยืด แสงมันจะสวิงหน่อยนะทุกคน อย่าว่าเราเลย ต่อไป อ๋อ ยังไม่สุดท้าย เป็นกางเกงยีนขาสั้น <laughs> อันนี้ก็เป็นของ อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกอีกแล้วนี่ แต่ก็มาจากร้านเดียวกัน เดี๋ยวเราแปะลิงก์แบบของแต่ละอย่างให้ ตัวนี้ก็เป็นกางเกงยีนขาสั้น ฟิลนี้ เป็นตัวนี้เลย ก็มีกางเกง อันนี้เราเป็นคนใส่ไซส์ M แล้วก็สั่งไซส์ M มา ไม่ได้แย่ทุกคนไม่ได้แย่ สวยอยู่ สวยอยู่ก็แปลว่าสวยนะ ไม่ใช่สวยอยู่แปลว่าไม่สวย สวยอยู่ก็คือสวย ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็เป็นกางเกงอีก จริงๆเมื่อกี้เราพูดผิด มันเป็นชุดเซต แต่อันนี้คือกางเกงของจริงแล้ว เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูชิ้นสุดท้าย ความ ว้าว โว้ ตัวนี้ดี ไอ อันนี้ดีค่ะ ส่วนป้ายก็ชิๆอีกเหมือนเดิม ใครเห็นป้ายนี้ก็คือเสื้อผ้าเขาดีนะแก ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมาดู เขาก็จะมีลูกเล่นเป็นแบบเอวแหวกเบาๆ เซ็กซี่เบาๆนะคะทุกคน แล้วตัวนี้ก็จะเป็นซิป ว้าย ซิปแตกแล้วมั้ง เฮ้ย ของจริง อู้โอ้โอ้ no no ไม่ได้แตก <laughs> เออดี อันนี้ไซส์ M เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะคะ โอ้ยโอ้ยทำไมมันรูดยากรูดเย็นขนาดนี้วะ นี่ คือ ตัวนี้เป็นที่น่าพอใจ ทุกตัว ทุกตัวเราชอบทุกตัวเลย ผ้าดีมากทุกคนไม่กองแก๊งราคาก็ไม่ได้แพง ขนาดนั้นราคาหลักสิบหลักร้อยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นทุกอย่างให้ดูว่าเราใส่แล้วเป็นยังไงนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เอ้ากด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย